พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม คำพยานชีวิตโดยคุณโรเบิร์ต เค อาเบล แมริแลนด์ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ก้าวต่อไป อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมกิจการบทที่ สิบหก ข้อ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบสาม ข้อ สิบ พระเจ้าตรัสว่า เจ้าทั้งหลายเป็นพยานของเรา และเป็นผู้รับใช้ของเรา ซึ่งเราได้เลือกไว้แล้ว เพื่อเจ้าจะรู้จักและเชื่อถือเรา และเข้าใจว่าเราเป็นผู้นั้นแหละ ก่อนหน้าเราไม่มีพระใดถูกปั้นขึ้น และภายหลังเราก็จะไม่มี คุณโรเบิร์ต เค อาเบล เป็นพยานว่า
ขณะที่ผมกำลังเอื้อมมือไปหยิบเปลือกหอยบนเกาะซานิเบล รัฐแคลิฟอร์เนีย ผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินผ่านมาถามว่า ผมกำลังหาอะไรอยู่หรือเปล่า ผมตอบว่าใช่ ผมหาเศษเปลือกหอยที่แตกและเปลือกหอยกลมๆเล็กๆ ผมอธิบายว่า ผมสร้างงานศิลปะภาพการประสูติของพระเยซู และใช้เปลือกหอยเพื่อสร้างเป็นตัวเลข ผมแสดงให้เธอเห็นว่าเปลือกหอยรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และเปลือกหอยกลมๆเล็กๆนั้น เมื่อรวมกันแล้วสามารถสร้างเป็นภาพพระเยซูในวัยทารกได้อย่างไร ขณะที่ผู้หญิงคนนั้นเดินกลับไปหาสามีที่ยืนห่างออกไปไม่กี่ก้าว ผมได้ยินเธอเล่าให้ฟังว่าเปลือกหอยเล็กๆเพียงสองชิ้นแทนที่พระกุมารเยซูได้อย่างไร ผมไม่รู้ว่าหญิงที่ชายหาดคนนั้นเป็นคริสเตียนหรือไม่ และเธอจะเล่าเรื่องของผมให้คนอื่นฟังหรือไม่ แต่ผมดีใจที่มีโอกาสได้คุยกับเธอ บ่อยครั้งที่ผมรู้สึกว่าตนเองไม่พร้อมที่จะบอกคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องของพระคริสต์ แต่วันนั้นพระเจ้าทรงสำแดงให้ผมเห็นว่า ความสามารถทางศิลปะของผม ได้นำผมให้พร้อมสำหรับการแบ่งปันความเชื่อในแบบที่ไม่เหมือนใคร การได้พบกับผู้อื่นที่ชายหาดครั้งนั้นทำให้ผมเข้าใจแล้วว่า เราต้องพร้อมและเต็มใจที่จะเป็นพยานถึงความรักและความรอดที่มาจากพระเจ้า เพราะโอกาสอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะแบ่งปันข่าวดีของพระเยซูคริสต์ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ให้เราเกิดความกล้าหาญในการแบ่งปันความเชื่อ ข้าแต่พระเจ้า โปรดประทานความมั่นใจ ในการสำแดงความรักของพระองค์ และขอทรงสถิตกับผู้ที่ไม่เคยได้ยินเรื่องของพระองค์ และผู้ที่ต้องการให้รับทราบถึงความรักที่ทรงมีต่อพวกเขา อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ